เผ็ดมากลุงบอกเผ็ดมาก ดูดู เวลาผมไปกินลูกชิ้นที่ไหน มีแต่คนชอบหาเรื่องผมบอกระวังโดนตีน ดูดู สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ลูกชิ้นลุงชลอนะครับ นี่ตำนานกว่า100 ปี นี่ลุงเป็นรุ่นที่2ใช่ไหม
ครับ
ลุงเป็นรุ่นที่2นะครับ นี่ลูกชิ้นลุงชลอ ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวพามาดูนี่นี่อันนี้ขายยังไงครับลุง
12 บาท
12 ก็คือไม้ละ
ครับ
12นี่และที่ผมชอบที่สุดนะครับ นี่ลูกชิ้นกรอบ
ครับ
อันนี้ก็ไม้ละ12ใช่ไหมลุง
ครับ
ดูดูดู นี่ วิธีกินนะครับ ดูดู ซูมมานี่ซูมมานี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มอะไรลุง
น้ำจิ้มเผ็ด
น้ำจิ้มเผ็ดเนาะนี่นี่นี่
มากนะเผ็ดมาก
เผ็ดมากลุงบอกเผ็ดมาก ดูดู เวลาผมไปกินลูกชิ้นที่ไหน มีแต่คนชอบหาเรื่องผมบอกระวังโดนตีน ดูดู กรอบอร่อย
เฮ้ยโดนตีนจริงด้วย
โดนตีนจริงด้วย ต้องมากันให้ได้เลยครับ ลูกชิ้นลุงชลอ น้ำจิ้ม อร่อย แล้วก็เผ็ด หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบกินเผ็ด มีน้ำจิ้มเด็ก นี่ลูกชิ้นทอดลุงชลอนะครับตำนานกว่า100 ปี นี่ ลูกชิ้นทอดจากรุ่นสู่รุ่น